สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเบี้ยนะครับ เบี้ยแก้พระเวสเศรษฐีนะครับ ของหลวงปู่ฤทธิ์นะครับสำนักสงฆ์สัมฤทธิ์นะครับผม จังหวัดสระแก้ว นะครับ เบี้ยแก้เนี่ยก็คือ เครื่องรางนะครับของขลังเอาไว้สำหรับ แก้กันคุณไสย นะครับ แก้อาถรรพ์ล้างอาถรรพ์ ลมเพลมพัดต่างๆนะครับแล้วนำมาซึ่งโชคลาภ ค้าขายร่ำรวยนะครับผม เบี้ยแก้ลูกนี้พิเศษหน่อยนะนี่จานทั้งลูกเลยนะครับผมแล้วก็ปิดทองพิเศษนิดนึงก็คือ ด้านหลังเนี่ยใส่ พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณไว้ด้วย นะครับ พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านก็เป็น จตุ โลกบาล หนึ่งในสี่ นะครับทรัพย์สินท่านมากมาย นะครับผมใครบูชาก็มั่งคั่งทรัพย์สินรวย นะครับแล้วท่านก็ผู้ผีปีศาจเกรงกลัว แก้คุณไสยกันไสยเวทอะไรต่างๆนะครับลูกนี้ทำมาครบ นะครับมีโค้ดหมายเลขข้างล่าง สวยสดงดงามนะครับดีไซน์ออกแบบสวย เข้มขลัง ตามลักษณะของ ของขลัง นะครับเอาไปเลี่ยม ใส่พวงกุญแจติดตัวประจำกายไว้ไปในที่อโคจรต่างๆนะครับ ดีกว่านะครับพระเครื่องบางทีไปอโคจรพระเสื่อมหมด นะครับเอาไปอโคจรถ้าเป็นของขลังนี่โอเคอยู่เลย นะครับ จะยังไงนะครับ สนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ